วันนี้จะพามาทำเครื่องเคียงเกาหลีกันนะคะ มีส่วนผสมทั้งหมดคือแครอทมันฝรั่ง ต้นหอมกระเทียม เม็ดงาและมันงาแล้วก็ซอสคันจังนะคะ อันดับแรกเราก็หั่นแครอทเป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ กับมันฝรั่งค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาไปตั้งไฟใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ผัดมันฝรั่งใส่น้ำมันนิดนึง ผัดให้มันพอสุกหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ใส่แครอทตามลงไปนะคะ เพราะว่าแครอทมันสุกง่ายค่ะ เราต้องใช้ไฟอ่อนอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันได้ที่แล้วเราก็ชิมดู ให้มันพอกรุบนะคะ อย่าให้สุกมากนะคะ จะไม่อร่อย พอได้ที่แล้วเราก็ใส่น้ำมันงาลงไปค่ะ กระเทียมสับแล้วก็คันจังซอสคันจังนะคะ ตามลงไปค่ะ ส่วนผสมเราก็กะเอานะคะ เกลือตาม ต้นหอม สุดท้ายเลย งาคั่วนะคะ ขาดไม่ได้เลยงาคั่วทำให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นนะคะ พอได้ที่แล้วเนาะเราก็เอาใส่กล่องไว้เก็บในตู้เย็นทานได้หลายวันเลยค่ะ เขาเรียกเครื่องเคียงเกาหลีนะคะ ก็จะเป็นผัดมันฝรั่งใส่แครอทนะคะ ผสมงา แล้วก็น้ำมันงา มันก็จะหอมอีกแบบนึงค่ะ ส่วนมากคนเกาหลีเขาชอบกินแบบนี้นะคะ